ภรรยาเอไชยา มิตรชัยค่ะ วันนี้ทางทีมงานไม่พลาดนะคะ จะพาทุกท่านไปชมภรรยาของเขากันค่ะ ต้องบอกกันนะคะว่าเป็นที่ทราบกันดีเลยค่ะ ว่าทางด้านของคุณเอไชยา มิตรชัยนั้น ปิดบังในเรื่องของครอบครัวมากว่า 20 ปีค่ะ แต่ล่าสุดหลังจากที่ออกมายอมรับแบบแมนๆว่ามีครอบครัว และทางด้านของลูกสาวเองก็มีด้วย นั่นก็คือน้องแป้งที่อายุ 25 ปีแต่ด้านเอไชยานั้นกล่าวถึงสาเหตุที่ต้องปิดบังก็เพราะว่าสมัยก่อนนั้น แฟนคลับรับไม่ได้กับการที่นักร้องมีครอบครัวนั่นเองค่ะ มันทำให้ส่งผลกระทบต่องานในวงการบันเทิงเลยจำใจจะต้องปิดในเรื่องครอบครัว แต่ปัจจุบันต้องบอกเลยนะคะทางด้านเอเนี่ยเปิดใจแบบหมดเปลือกเจ้าตัวมักจะควงภรรยาและลูกๆมาเปิดตัวมากขึ้น อีกทั้งไปไหนก็มักจะไปเที่ยวกัน 4 คนพ่อแม่ลูกค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าโมเมนต์ที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนาน จนวันนี้ได้เปิดตัวแล้วก็ได้เห็นแล้ว ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆกันแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดทางด้านของหนูนากาญจนาเป็นภรรยาของเอไชยาออกมาโพสต์รูปคู่สามีเอไชยาค่ะ พร้อมข้อความบางอย่างที่ดูเหมือนว่าจะมีนัยยะอะไรค่ะ โดยในภาพได้โพสต์ว่าจงมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบ และทำให้มันมีความสุขมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เชื่อเถอะโลกนี้ไม่ได้สร้างมาให้ทุกคนสมบูรณ์แบบทุกคน ไม่มีใครมีความสุขได้ตลอด เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลกับสิ่งที่เราเจอในแต่ละวัน และนี้ทางทีมงานเองต้องขอเป็นกำลังใจให้กับภรรยาของคุณเอและก็ครอบครัวด้วยค่ะ